ครับสวัสดีครับพี่เชมครับวันนี้ครับ เสนอแนวทางการ ย้ายคอยล์ร้อนนะ หมื่นแปดหมื่นเก้า บี ที ยู นะครับ อาร์ ยี่สิบสอง คอนโดนะ เป็น Mitsubishi Heavy Duty นะครับ นี่นะ ปัญหาก็คือ เปิดแอร์แล้วกำแพงมันสั่นดังนะครับดัง เตรียม รุ่นนี้ก็มีสายไฟเข้าหกชุดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเมนนะ แอล เอ็น ตัวนี้น่าจะไป คอยเย็นเนาะ พ่วงพ่วงไปนั่นแหละ นะครับ แต่คำสั่ง อ๋อตัวนี้สีน้ำเงินตัวนี้เป็นกาวนะกาวตัวนี้เป็นคอยนะสั่งคอย ดูดีนะสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ดูสัญลักษณ์เอา มีคำสั่งนี่กาวนี่นิวตันนี่ลายเข้านี่ไปคอยเย็น คอยร้อนนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเขตนะครับเตรียมล็อกปั๊มดาวน้ำยา ตัวนี้ก็จะล็อกท่อสองหุ่นนะครับตัวนี้ สองกับห้านะครับ ต้องใช้ bender ดัดท่อนะตัวนี้ ล็อกนี่ก่อน จะถ่ายคร่าวๆนะครับ ต้องปั๊มดาวน้ำยาก่อน อ่ะรุ่น รุ่นแอร์อยู่นี่นะครับ ตัวนี้ Made in Thailand นะ รุ่นก็ S เอส อาร์ ซี หนึ่งเก้า ซี ไอ เอส นะครับ เจ็ดจุด สี่ แอมป์ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ เตรียมอุปกรณ์มาก็เตรียมจะย้าย ตัวนี้ จริงจะย้ายสองตัวแต่ตรงนี้มันไม่มีขาต้องทำขาเหล็กมา ตัวนี้ต้อง ถอดขาปั๊มดาวน้ำยา อันนี้เตรียมขายาง วางพื้นนะสามตันนะตอนนี้ลองสามตันมา เทปเทปเทามีเนียมแบน ท่อห้าหุ่น สองเมตรนะครับ ตัวนี้สองหุ่นมาเอามาสี่ เผื่อตัวบนด้วย แล้วก็ยางหุ้มห้าหุ่นนะครับ ตัวนี้ห้าทับแปดแล้วก็ หุ้มสองหุ่นอยู่นี่ ชุดเชื่อมต่างๆส่งสว่านต่างๆประมาณนี้คร่าวๆ อ่ะเดี๋ยวต้องวานพี่เปิดแอร์แล้วพี่
ไปปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดอีกแล้ว
เปิดดิพี่ จะล็อกน้ำยาก่อน
ทั้งสองตัวเลย
เปิดตัวใหญ่อย่างเดียวพี่ เปิดตัวเดียวพี่ตัวใหญ่ ตัวนี้มันเหมือนมีเสียง expand ด้วยนะ มีวาล์วเปิดด้วยนะ จะดังเต๊ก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 นะครับ ทำงานละ ห้าแอมป์หน่อยๆนะครับไม่เกินหกแอมป์ ดูน้ำยาให้หมดนะครับ จะลงสามแอมป์หน่อย นอนไป รีบปิดนะครับ อ่ะปิดเลยครับพี่ โอเคปิดเบรกเกอร์เลยครับ โอเคแล้วก็ถอดย้ายแล้วก็เชื่อมอีกทีนะครับ ปัญหาท่อใหญ่ต้องใช้ bender ดัดนะครับ bender กล่อง bender อยู่นี่ ต้องใช้ต้องมีเครื่องดัดนะครับไม่ดัดไม่ได้ท่อบี้ เดี๋ยวมีปัญหาไม่เย็นอีก คร่าวๆนะครับขอดำเนินการก่อน โอเคครับนี่ก็ วัดคร่าวๆแล้วลงมาห้าสิบห้านะแล้วก็มานี่ วัด ดัดท่อเก้าสิบองศานะครับวัดห้าสิบห้าแล้วก็ วัดถอย ถอยไปสามเซนนะครับ ดัดเก้าสิบนะครับ ท่อห้าหุ่น ท่อใหญ่ต้องใช้ bender ดัดนะครับ เพราะว่ามันต้อง บานท่อเชื่อมตัวนี้ดัดเก้าสิบก็เก้าสิบ ตัวนี้สิบห้าองศาลงมานี่นะคร่าวๆนะให้ดู ตัวนี้ดัดเก้าสิบก่อน โอเคครับดัดแล้วได้ประมาณนี้นะ นี่นะตัวนี้ค่อยตัดท่อนะครับ วางใส่ขาหนา โอเคคร่าวๆสองคนก็รัดเลยยึดพุก สองจุดนะครับจุดนี้กับจุดนี้ ยึดมีเนียมนะครับ โอเคครับ นี่ก็ใช้ขยายท่อนะครับ บานแล้วก็สวมนะครับ ถึงจะเชื่อมบักกีนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกมีเนียมไว้ก่อนคล้อง นะครับแล้วไปหุ้มฉนวนอีกทีแล้วค่อยบานบานแฟร์ท่ออีกที โอเคเชื่อมกัน โอเคครับก็บักกีแล้วนะครับบักกีเลยเชื่อมนะ รอให้เย็นนะครับแล้วค่อยหุ้ม ฉนวนอีกทีนะครับ แล้วก็หุ้มท่อพันเทป บานแฟร์นะครับ ท่อสองหุ่นแล้วก็ห้าหุ่น อ่า ดูไว้นี่นะ แฟร์แวลูนะ แล้วก็พัน ตัวนี้ก็ยึดมีเนียมแบนนะครับ ยึดท่อสองจุด พันเทปเทา เก็บงานแล้วค่อยเลื่อนขาเข้าไปนะครับ มือคันพออยู่ก่อนนะครับ ใส่ไฟต่อที่หลัง พันเทปย้อนน้ำนะครับ จากล่างขึ้นบนนะครับ สายก็ต่อแล้ว พันรอบนะครับจาก คอยร้อนขึ้นไปด้านบนนะครับ คือเทคนิคนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ยึด พันเทปเทายึดมีเนียมจุดนี้จุดนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อสายแล้วก็แวคคัม เกจก็จริงๆจะเป็นสีฟ้านะครับสีน้ำเงินตอนนี้เอาของ R น้ำยา อาร์ สามสิบสอง เอาสีเหลืองมาใช้นะครับ แล้วก็สีแดง High มาใช้ ก็แวคคัมตรงโน้นนะครับ เราแวคคัมสัก ยี่สิบนาทีนะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็แวคคัมแล้วก็ปิดไปประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับ ตีกลับเนาะ เปิดสองหนนะครับ แรงดันน้ำยาค่อยๆ ค่อยเปิดออกนะครับ จะเป็น แข็งหน่อยนะครับ ความเย็นหน่อยหนึ่งร้อยห้าสิบ พี ไอ นะครับ อ่ายี่สิบสองก็อยู่เท่านี้แหละครับ โอเคครับแล้วก็ปิดฝาล็อกให้แน่นนะครับ เตรียมเปิดแอร์ครับพี่ ขั้นสุดท้ายแล้ว ฝนก็ตกนะครับปล่อยๆดีอย่างนี้นะร่มอยู่
หนึ่งคือห้องนอนเว้ย
สลับตัวพี่
ก็ยังไม่รู้ว่าหนึ่งกับสอง
อืม
หนึ่งหนึ่งคือห้องไหนไง เราเปิดหนึ่งอย่างเดียวมันเปิดไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือห้องนอน
โอเคเริ่มทำงาน
นึกว่าหนึ่งจะเป็นห้องใหญ่
มี expand นะตัวนี้ แท็ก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 นะ โอเคทำงานนะครับ สี่แอมป์ ห้าแอมป์ น้ำยาเริ่มดูด ดูดลงไปก่อนนะครับก็จะค่อย กลับขึ้นมา สี่จุด สี่จุดหก สองก่อน เริ่มขึ้นน้ำแข็ง ทำไมขึ้นน้ำแข็งอ่ะ ก็ห้าแอมป์นะ ห้าแอมป์รอแป๊บนึงกำลัง กำลังฉีด อยู่ที่สี่สิบ สี่สิบ พี ไอ นะกำลังตีขึ้นอีก ไม่เป็นน้ำแข็งนะห้าแอมป์นะ รอดูแป๊บนึง ตอนนี้สูงสุด เจ็ดจุดสี่ แอมป์นะครับ ต่ำสุดนี่ สามจุดเก้า แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ไม่เกิน หก แอมป์อยู่อากาศเย็นนะครับ โอเคท่อฉ่ำนะครับ ห้าจุดสี่ อากาศเย็น วัดความร้อนก็ โอเควัดใช้แมวเสียนะครับวัดความร้อน เทอร์มิเตอร์ขาดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ฝนก็ตกพอดี โอเคครับยังไงก็ว่าจะมีประโยชน์นะการการ ย้ายคอยล์ร้อนนะครับ คอนโดนะครับ ก็หลายขั้นตอนอยู่นะ ทั้งเชื่อมทั้งคนเครื่องมือนี่ก็ คนเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับสวัสดีครับ